ได้ไปบู้ไอ้น่ะจับไว้
ฉีดยาแม่ใหญ่ครับ แม่ใหญ่จาก
ออกได้ป่ะไป
ในฟาร์ม
อื้อเห็ดไงๆเนี่ยเดี๋ยวซองบอกเพิ่นได้ไหม
เดี๋ยวผมอยู่บอกกัน
หมูควายมีตัวบักไงซองหน่อยๆนึง
ดูนี่ตะกี้เป็นซ่องตะกี้ว่าเป็นซ่องใหญ่บ่ครับมันนี่ซ่องหน่อยลงอ่ะดิเดี๋ยว
ขันหมูเขาก็ง้อใช้อยู่ที่เขาปั๊บรถ
นี่มาเยี่ยมชมฟาร์มเถ้าแก่นะครับ แม่ใหญ่ร้อยหกสิบ ฝากติดตามชมด้วยนะครับวันนี้ ใหญ่ๆงามๆสวยๆเลยถู สูง ร้อยห้าสิบครับ ปอก สีสักล่า แม่พันธุ์ ทำวัคซีนนะครับตอนนี้เถ้าแก่กำลังทำวัคซีน ฝากติดตามชมด้วยครับ ใครอยากมาแบ่งพันธุกรรมก็เข้ามาได้ เข้ามาเยี่ยมชมที่เถ้าแก่เลยครับผม ฝากติดตามชมด้วยนะครับเทียนทองควายไทยศรีสมเด็จร้อยเอ็ด ครับผม ฝากติดตามชมด้วยครับ ใครอยากจะผสมพ่อพันธุ์ เจ้าเชียนหลงตัวละ สามพัน นะครับตอนนี้โครงการฝากยังไม่ทำคอก ครับรอโครงการฝากหน่อย เอาลูก
มาเร็วมา ไปมาคุณเร็วลงไปฝุ่นฝุ่นกลับไปฝุ่นหาอีแม่ฝุ่นเร็วมาสิมา
เขาคอกลูกเขาคอกหายแม่เร็ว
หาอีแม่ฝุ่นเร็วลงไป
มันตื่น
ไปเออหันหลังไปกลับไปเลย ไปเร็ว ไป
ขอคอกลูกขอคอก
เออล่ะปุ้ยปุ้ย มาปุ้ยมา
ตามชมด้วยนะครับ ใครอยากผสมตัวเจ้าเฉินหลง
มาเร็วมา ออกมามันมันแม่แม่เจ้าของแม่แม่
ลงแม่บอกลงแม่แล้วเขาส้นตับแตก ติดตามชมด้วยนะครับติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ